วันนี้ผมก้าวกุมภานะครับ อยู่ที่ตำบลบ้านกลางอำเภอศรีประจันจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ จะพาทุกคนมาดูบ้านสวนนะครับ ริมน้ำแม่น้ำท่าจีนนะครับ บ้านสวนที่ว่าตรงนี้นะครับจะเป็นบ้านทรงไทยประยุกต์สองชั้นนะครับ ซึ่งตั้งอยู่บนที่ดินขนาด หนึ่งไร่สองงาน ยี่สิบเก้า ตารางวานะครับ บ้านที่ว่าตรงนี้ก็คือบ้านที่อยู่ด้านหลังของผมตรงนี้นะครับ ในเนื้อที่ที่ดินตรงนี้นะครับ หนึ่งไร่สองงาน ยี่สิบเก้า ตารางวาตรงนี้นะฮะ ก็จะประกอบไปด้วยบ้านทรงไทยนะครับ ประยุกต์รวมถึงบ้านปูนนะครับ บ้านปูนเนี่ยเป็นบ้านชั้นเดียวนะครับ มีสองหลังนะครับ ตรงนี้จริงๆแล้วจะเป็นด้านหลังของตัวบ้านนะครับ เพราะว่า บ้านทรงไทยตรงนี้นะครับ เราจะยึดด้านหน้าที่ติดกับแม่น้ำท่าจีนเนี่ยยึดตรงนั้นเป็นด้านหน้านะครับ ซึ่งตรงนี้ก็จะเป็นด้านหลังของตัวแปลงที่ดินนะครับ เดินเข้ามานะครับ เรามาจากด้านหลังนะครับ ก็จะเจอสวนนะครับที่เป็น สวนเล็กๆที่อยู่ด้านหลังตรงนี้ แล้วก็เจอกับบ้านชั้นเดียวนะครับ หลังแรกที่อยู่ตรงนี้นะครับ ตัวบ้านเนี่ยนะครับ บ้านชั้นเดียวตรงนี้เนี่ยก็จะมีพื้นที่ประมาณ แปดสิบ ตารางเมตรนะครับ โดยประมาณนะครับ ในตัวแปลงที่ดินแปลงนี้นะครับ มีรั้วรอบขอบชิดหมดทุกด้านนะครับ ด้านซ้ายมือของผมตรงนี้ก็แบ่งเป็นพื้นที่สวนเล็กน้อยนะครับ ประดับไปด้วยต้นไม้ ตกแต่งไปด้วยต้นไม้ประดับต่างๆนานานะครับ ก็จะมาถึงตัวกลางบ้านตรงนี้นะครับ นี่ครับทุกคนครับ นี่คือบ้านเรือนไทยประยุกต์ที่ผมจะพาทุกคนมาดูเป็นไฮไลท์ของตัวที่ดินแปลงนี้นั่นแหละครับ ข้างบนนะครับ ตัวบ้านเรือนไทยเนี่ยนะฮะเดี๋ยวผมพาทุกคนขึ้นไปดู แต่จะพาดูบรรยากาศรอบๆก่อนนะครับ ก่อนที่จะไปดูบ้าน ข้างบนเนี่ยพาดูรอบๆฝั่งนี้ก่อนนะครับ ตรงนี้นะครับก็จะเท ลานเนี่ยเป็นลานคอนกรีตนะครับ แบ่งส่วนเป็นพื้นที่ลานจอดรถนะครับ พื้นที่ของตัวบ้านนะหลังแรกเมื่อกี้นะครับ และหลังที่สองนะครับเป็นบ้านชั้นเดียวด้านขวามือของผมตรงนี้นะครับ อ่าเดี๋ยวนะฮะ ตัวบ้านหลังแรกนะครับ เมื่อกี้นะฮะหลังนี้นะฮะก็จะประกอบไปด้วยหนึ่งห้องนอนนะหนึ่งห้องน้ำมีห้องโถงแล้วก็ห้องพระนะครับ ซึ่งผมไม่สามารถพาทุกคนเข้าไปดูได้นะครับ เพราะว่ามีผู้ใหญ่พักอาศัยอยู่ด้านในนะครับ ก็ให้ท่านพักผ่อนก่อนนะครับ ก็จะให้ดูนะฮะบรรยากาศโดยประมาณนะครับอ่ะมาดูหลังนี้นะครับ หลังนี้นะครับก็จะมีนะครับ หนึ่งห้องนอน หนึ่งห้องรับประทานอาหารนะครับห้องครัวครัวไทยแล้วก็ครัวเทศนะครับรวมถึงนะครับ พื้นที่ของห้องอเนกประสงค์พื้นที่เก็บของที่อยู่ ด้านท้ายของโรงจอดรถตรงนี้นะครับที่เห็นตรงนั้นนะฮะ เดี๋ยวจะพาดูคร่าวๆก่อนแล้วกันนะครับโซนตรงนี้นะครับก็จะเป็นพื้นที่ด้านข้างนะครับตัวแปลงที่ดินแปลงนี้นะครับต้องบอกว่าด้านหน้าเนี่ยติดกับริมน้ำก็คือแม่น้ำท่าจีนและด้านข้างนะครับฝั่งนี้นะครับ จะติดกับวัดบ้านกลางนะครับ ในโซนตรงนี้นะครับก็จะมีห้องน้ำห้องน้ำตรงนี้นะครับสำหรับแขกที่เข้ามาเยี่ยมนะครับ เจ้าของบ้านนะครับเอาไว้ใช้สำหรับ ห้องน้ำรับรองนะครับเรามาดูในส่วนของบ้านชั้นเดียวตรงนี้ก่อนนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นโซนของพื้นที่ครัวนะฮะเป็นครัวไทยนะฮะ ตรงที่ใช้กลิ่นค่อนข้างจะหนักนะครับ มาดู ในส่วนของตรงนี้ เป็นครัวเทศกึ่งเอ่อเป็นครัวเทศกึ่งครัวไทยนะฮะก็จะใช้กลิ่นได้พอประมาณนะครับตรงนี้ก็จะมีฮูดดูดอากาศให้นะครับ ของค่อนข้างจะเยอะนิดหนึ่งนะครับเจ้าของบ้านเก็บของไว้เยอะเลย สำหรับใครที่อยากจะมาดูนะฮะของจริงนะฮะเดี๋ยวพามาดูนะครับ วันนี้อาจจะดูคร่าวๆก่อนนะครับตรงนี้จะเป็นพื้นที่ของไดนิ่งหรือพื้นที่รับประทานอาหารนะครับเจ้าของบ้านก็ เก็บสัมภาระไว้อย่างที่เห็นนี่แหละฮะ แล้วก็เชื่อมต่อห้องพื้นที่รับประทานอาหารตรงนี้ก็คือห้องนอนนะครับห้องนอนข้างในเนี่ยก็จะมีห้องน้ำในตัวนะครับพื้นที่ของบ้านหลังนี้นะครับก็อยู่ประมาณ แปดสิบ แปดสิบห้า ตารางเมตรพอๆกับบ้านหลังแรกนะครับ มาในส่วนของบ้านทรงไทยตรงนี้นะครับตัวบ้านทรงไทยเนี่ยนะครับจะเป็นบ้านสองชั้นที่ใต้ถุนสูงอยู่แล้วนะครับลักษณะของบ้านทรงไทยก็จะเป็นประมาณนี้นะเป็นพื้นที่เปิดโล่งนะครับชั้นหนึ่งนะครับ ตรงนี้ก็จะมีเคาน์เตอร์เล็กๆน้อยๆนะครับส่วนมากเจ้าของบ้านใช้พื้นที่ตรงนี้เนี่ยเป็นพื้นที่รับรองเป็นพื้นที่สังสรรค์สำหรับแขกเหรื่อที่มาเยือนนะครับ ตัวพื้นที่ด้านล่างนะครับของบ้านเรือนไทยเนี่ยนะครับท่านเจ้าของเนี่ยนะครับเคยจัดเป็นงานแต่งงานของลูกสาวเนี่ยพื้นที่ต้อนรับสำหรับแขกเนี่ยโต๊ะที่มาวางตรงนี้เนี่ยสามารถวางได้ถึง แปดสิบเก้าสิบ โต๊ะเลยนะครับรองรับคนได้ถึง เจ็ดแปดร้อย คนเลยในมุมมองธุรกิจเนี่ยผมว่าถ้าปรับเปลี่ยนเป็นร้านอาหารนะครับหรือแม้กระทั่งธุรกิจเวดดิ้งนะครับร้านอาหารที่อยู่ริมน้ำเนี่ยแถวๆนี้เนี่ยไม่ค่อยมีเลยนะครับซึ่งด้านหน้าก็สามารถที่จะปรับเปลี่ยนเป็นท่าเรือหรือเป็นพื้นที่เอาไว้เช็คอินไว้ถ่ายรูปได้นะครับผมว่าตอบโจทย์เลยนะครับธุรกิจแบบนี้ร้านอาหารแบบนี้ในอำเภอศรีประจันเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะมีน้อยนะครับตรงนี้นะครับก็จะเป็น ลานสวนนะครับ เป็นลานหญ้าที่อยู่ด้านหน้าของตัวบ้านนะครับ ก่อนจะไปดูตัวบ้านทรงไทยข้างบนจะพาดูรอบๆก่อนว่าบรรยากาศตรงนี้เนี่ยน่าอยู่ขนาดไหนนะครับ แดดร่มลมตกประมาณนี้โอ้โห อากาศดีมากเลยนะครับ จริงๆพื้นที่บริเวณ ลานหน้าบ้านตรงนี้นะครับ มันเหมาะมากเลยนะครับ กับช่วงบรรยากาศแบบนี้นะฮะ ตั้งเป็นแคมปิ้งหรือว่าจะหมูกระทะนะครับ ย่างกริลกันจัดปาร์ตี้นะครับ ผมว่าบรรยากาศดีมากเลยนะครับ พื้นที่สวนตรงนี้ก็จะประกอบไปด้วยต้นประดู่ ทองกวาว ต้น ตะโกนะครับ ต้นมะยงชิดนะครับ โอ้เรียกได้ว่ามีทั้ง ไม้ใหญ่ยืนต้น ไม้ผลนะครับ รวมถึงไม้ประดับต่างๆนะครับ แนวเขตของตัวบ้านเนี่ยนะครับ ก็จะสุดตรงกำแพงตรงนี้นะครับ ที่สำคัญที่สุดของที่ดินแปลงนี้นะครับ นั่นก็คือด้านหน้าของตัวแปลงเนี่ยจะมีที่ดินที่เป็นที่ดินงอกออกมานะครับ เป็นสิทธิ์ของที่ดินแปลงนี้นะครับ พื้นที่ที่ดินที่มีที่ดินงอกเนี่ยก็จะประมาณเกือบสองร้อยตารางวานะครับ ที่เพิ่มเข้ามานะครับ ก็เป็นสิทธิ์ของเจ้าของบ้านแปลงนี้นะครับ ที่ได้ใช้สิทธิ์ตรงนี้นะครับ บนที่ดินที่มันงอกตรงนี้นะครับ เจ้าของบ้านก็ทำการปลูกผักพืชสวนครัวรั้วกินได้ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวพามาดูที่เห็นปูอยู่ตรงนี้เนี่ยนะครับ ตรงนี้จะเป็นปูสแลมเพื่อป้องกันไม่ให้หญ้ามันขึ้นนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นของ สิทธิ์ของที่ดินเจ้าของบ้านตรงนี้เลยนะครับ ถามว่าน้ำท่วมไหมตรงนี้นะครับ บอกเลยครับ แม้กระทั่งปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ เนี่ยที่ดินในตัวบ้านตรงนี้น้ำไม่ท่วมเลยนะครับ เพราะว่านี่ฮะเจ้าของบ้านบอกว่าให้ดูแนวเดิมเลยช่วงปี สองห้าห้าสี่ เนี่ยนะครับ นี่นะครับ ก็จะมีระดับแนวระดับน้ำนะครับ นี่เป็นตั้งแต่สิบกว่าปีมาแล้วนะครับ ยังเห็นแนวอยู่นะครับ ไม่ถึง ในที่ดินตัวบ้านนะครับ รับประกันได้เลยครับว่าบ้านหลังนี้ที่ดินแปลงนี้ข้างในน้ำไม่ท่วมนะครับ นี่ตรงนี้ก็จะเป็นส่วนของเจ้าของบ้าน เขามาปลูกสร้างนะครับ เพราะว่า ปลูกเป็นผักไม้เลื้อยนะฮะตรงนี้นะฮะเห็นไหมฮะ ส่วนตรงนี้ก็ใช่นะครับ ตรงที่เป็น ป่ากล้วยตรงนี้ นี่ก็มีทั้งต้น มะดัน ต้นมะพร้าว ผักหวานบ้าน ต้นกล้วย นี่แหละครับ นี่คือที่ดินที่ เป็นที่ดินเฉลยที่งอกออกมานะครับ เพราะว่าตรงนี้เนี่ยเวิ้งตรงนี้เนี่ยจะเป็นลักษณะของ ท้องมังกรนะครับ น้ำที่พัดเอาเศษ ดินเศษตะกอนทั้งหลายเนี่ยมาทับถมตรงนี้จนเกิดเป็นที่ดินงอกในบริเวณตรงนี้นะครับ นี่คือส่วนหน้าบ้านนะครับ แปลงนี้นะครับบอกเลยครับว่าสังเกตง่ายมาดูง่ายเลยนะครับ ถ้าเกิดว่ารู้จักอำเภอศรีประจันหาไม่ยากครับที่ดินแปลงนี้นะครับ แปลงนี้บ้านหลังนี้บ้านสวนทรงไทยตรงนี้นะครับอยู่ฝั่งตรงข้ามของที่ว่าการอำเภอศรีประจันนะครับเห็นไหมเห็นไกลๆตรงนู้นนะครับและก็สถานีตำรวจศรีประจันนะครับง่ายๆเลยครับหาง่ายมากที่ดินแปลงนี้เยื้องๆไปตรงนู้นก็จะเป็น สะพานศรีประจันหลังสะพานตรงนู้นก็จะเป็นถนนสายสามสี่ศูนย์แยกศรีประจันจากสุพรรณบุรีมุ่งหน้าไปชัยนาทนะครับอำเภอศรีประจันเนี่ยจะอยู่ห่างจากตัวเมืองสุพรรณบุรีก็ประมาณ สิบสี่ถึงสิบห้า กิโลเมตรโดยประมาณประมาณนี้นะครับ และ จากที่ดินตรงนี้นะครับใกล้กับแยกศรีประจันมายังแปลงนี้นะครับมายังบ้านหลังนี้เนี่ยเพียงแค่แปดร้อยห้าสิบเมตรเท่านั้นเองนะครับไม่ได้ไกลเลยนะครับ บรรยากาศดีๆแบบนี้นะครับบ้านเรือนไทยบ้านทรงไทยประยุกต์แบบนี้ถ้าพี่ๆท่านไหนเห็นคุณค่าอยากเก็บรักษาไว้นะครับสามารถติดต่อเข้ามาได้นะครับเดี๋ยวผมจะพา พี่ๆทุกคนขึ้นไปดูในส่วนของบ้านทรงไทยกันครับไป ลักษณะของบ้านทรงไทยด้านบนเนี่ยนะครับต้องบอกว่าจะแบ่งไว้เป็นสามส่วนนะครับห้องนอนจะมีสองห้องนอนนะครับซ้ายขวาสองห้องน้ำด้านบนโถงประธานแล้วก็จะเป็นมุกนะครับที่อยู่ด้านหน้าของตัวบ้านนะครับโอ้โหน่าอยู่มากเลยนะครับสำหรับใครที่ชื่นชอบบ้านทรงไทยหลังนี้เนี่ยผมว่า บรรยากาศดีมากน่าอยู่มากเป็นบ้านที่ทรงคุณค่ามากๆเลยนะครับขึ้นมาจากบันไดส่วนแรกที่จะเจอนะครับซ้ายมือเวลาขึ้นมาเนี่ยนะครับก็จะเจอกับมุกนะตรงนี้เขาเรียกมุก เป็นเรือนนะฮะเป็นเหมือน เทอร์เลสชานชาลาที่ไว้นั่งพักผ่อนกันนะครับ ก็ไปชมบรรยากาศ ด้านหน้าแม่น้ำนะครับ ขึ้นมาตรงนี้ก็จะเป็น ตรงกลางนะครับเป็นลานบ้านตรงกลางเนี่ยซ้ายขวาเนี่ย ก็จะแบ่งเป็นเรือนนอนนะครับเรือนนอน ทั้งซ้ายและขวานะครับมีห้องน้ำในตัวนะครับทุกๆห้องมีแอร์หมดนะครับ ส่วนลานตรงนี้นะครับ ข้างบนเนี่ยก็จะเป็นระแนงนะครับซึ่งเราประยุกต์นะครับโดยใช้ระแนงที่เป็นระแนงอลูมิเนียมนะครับ นะอยู่ทนแน่นอนนะครับตรงนี้เพื่อลดแสงนะครับลดแสงตอนกลางวันนะไม่ให้พื้นมันร้อนนะครับแล้วก็ยังให้แสง รำไรอยู่นะครับส่วนตรงนี้ จะเป็นเรือนประธานนะครับ เรือนประธานตรงนี้ก็จะสามารถเดินนะครับ รอบตรงนี้ได้เลยวน เรือนได้เลยนะครับตัวเรือนประธานเนี่ยนะครับตรงนี้ก็เอาไว้ นั่งสวดมนต์ทำสมาธิเจ้าของบ้านท่านก็ได้ทำเป็นห้องพระนะครับเป็นตู้กระจกตู้กระจกเนี่ยก็ประมาณ สองแสนกว่าบาทนะครับที่เขาทำเป็นไม้ พวกนี้เป็นไม้สักหมดนะครับด้านบนนี่เป็นไม้สักนะครับเป็นไม้สักทั้งหลังนะครับส่วนตัวพื้นเนี่ยก็จะเป็นไม้มะค่าใครที่เห็น คุณค่าของไม้นะครับอยากเก็บรักษาบ้านทรงไทยตรงนี้ไว้นะครับก็ เรียนเชิญนะครับเข้ามาดูเข้ามาเยี่ยมชมกันนะครับจริงๆพื้นที่ตรงนี้นะครับสามารถปรับเปลี่ยนจากบ้านที่อยู่อาศัยนะครับมาเป็นร้านอาหารริมน้ำก็ได้นะครับ ผมว่าตอบโจทย์เลยนะครับถ้าเป็นเรือน เป็นบ้านเป็นร้านอาหารริมน้ำตรงนี้นะครับอ้อนะครับ ห้องกระจกนะครับรวมถึง พระประธานนะครับท่านเจ้าของบ้าน ยกให้เลยนะครับมูลค่าตรงนี้ก็ ประมาณ ห้าแสน นะครับประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมพาเดินดูรอบๆนะครับ ตรงนี้ปกติแล้วนะฮะท่านเจ้าของเนี่ยนะครับ ก็เอาไว้เดินจงกรมนะครับหลังจากสวดมนต์ทำสมาธิแล้วท่านก็เดินจงกรมตรงนี้นะครับเป็นกิจวัตรของท่านเลยนะครับ ตัวด้านหน้านะครับด้านหน้าที่ติดริมน้ำเนี่ยนะครับจะเป็นทิศตะวันออกนะครับหลังบ้านนะครับ ที่ติดถนนเทศบาลหกเนี่ยจะเป็นทิศตะวันตกนะครับ เวลาช่วงเย็นมานะครับก็จะแดดร่มประมาณนี้เลยนะครับ เดินรอบบ้านนี้ก็สบายเลยนะครับ นี่นะครับ ที่ดินแปลงนี้นะครับบ้านสวนบ้านทรงไทยตรงนี้นะครับโฉนดลอยนะครับโฉนดพร้อมโอนเลยนะฮะ เป็นโฉนดตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ห้านะครับจะถือที่ต้องระวังแล้วนะฮะกรอบนี่ท่านเจ้าของนะครับ <laughs> ก็ ผมเรียกว่าพี่หมอนะครับอ่ะถ้าใครสนใจอยากจะติดต่อตรงนะครับกับทางเจ้าของพี่หมอครับ
ครับ
ฝากเบอร์ไว้เลยครับเบอร์โทรอะไรครับ
ครับ เบอร์ตรงเลยนะครับ ศูนย์แปดหนึ่ง แปดห้าแปด สองเก้าสี่ศูนย์ ครับ หมอยกสุพรรณครับ
หมอยกสุพรรณชื่อนี้มีชื่อเสียงในสุพรรณนะครับถ้าใครอยู่สุพรรณก็จะรู้จักท่านดีนะครับเบอร์โทรเดี๋ยวผมขึ้นให้อีกทีหนึ่งนะครับหน้าจอสามารถติดต่อตรงมาหาพี่หมอยกได้เลยนะครับเซียนพระแถวนี้เขารู้ดีครับก็โดยประมาณนะครับบ้านหลังนี้นะครับผมพาชมคร่าวๆนะครับซึ่งบางส่วนก็ไม่สามารถเข้าไปถ่ายได้ถ้าพี่ๆท่านไหนนะครับสนใจที่จะเข้ามาชมของจริงก็สามารถที่จะนัดเข้ามาชมของจริงกันได้นะครับเพราะว่าจริงๆแล้วก็อยากให้เห็นของจริงนะครับวันนี้ก็ต้องขออภัยด้วยที่บางส่วนไม่สามารถที่จะถ่ายให้เห็นได้นะครับสรุปนะครับบ้านหลังนี้บ้านสวนหลังนี้นะครับตั้งอยู่บนที่ดินขนาดหนึ่งไร่สองงานยี่สิบเก้าตารางวานะครับประกอบไปด้วยบ้านสามหลังนะครับสองหลังแรกเป็นบ้านชั้นเดียวบ้านปูนนะครับซึ่งมีเนื้อที่แต่ละหลังเนี่ยก็ประมาณ แปดสิบถึงแปดสิบห้า ตารางเมตรนะครับและบ้านทรงไทยสองชั้นตรงนี้นะครับ มีพื้นที่ใช้สอยก็ประมาณ หกร้อย ตารางเมตรโดยประมาณนะครับ ทั้งหมดนี้นะครับที่ตั้งอยู่บนที่ดินตรงนี้นะครับมีห้องนอนนะครับ สี่ ห้องนอน ห้องน้ำทั้งหมด เจ็ด ห้องนะครับ และพื้นที่จอดรถเนี่ยนะครับสามารถจอดรถใต้หลังคาเนี่ยประมาณ ห้า คัน ไม่รวมพื้นที่จอดรถเสริมต่างๆนะครับ ตัวที่ดินนะครับด้านหน้าติดริมน้ำเนี่ยประมาณ สามสิบห้า เมตรเนี่ยอยู่ฝั่งตรงข้ามที่ว่าการอำเภอศรีประจันและสถานีสพอนะครับศรีประจันนะครับ ด้านหลังนะครับมีความกว้างประมาณ ยี่สิบเจ็ด เมตรนะครับ ติดกับถนนเทศบาล หก นะครับ ส่วนแนวลึกที่สุดนะครับ จากหน้าแปลงไปท้ายแปลงนี้ก็ประมาณ เก้าสิบแปด เมตรนะครับ ราคาขายตรงนี้นะครับ ทั้งหมดนี้ขายในราคา ยี่สิบสอง ล้านบาทนะครับ พี่ๆท่านไหนสนใจที่ดินแปลงนี้ สนใจบ้านเรือนไทยตรงนี้อยากจะ ปรับปรุงรีโนเวทนะครับ อยากจะเข้ามาชมก็สามารถติดต่อผม เก้า กุมภาเข้ามาได้นะครับ อยากทราบพิกัดเบื้องต้นนะฮะก็สามารถแอดไลน์เข้ามาได้เช่นกันนะครับ แล้ววันนี้ผม เก้า กุมภาก็ขอตัวลาพี่ๆทุกคนไปก่อนนะครับ เอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ วันนี้ไปก่อนครับ สวัสดีครับ